สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงขอบคุณนะขอบคุณทุกคนมากๆวันนี้ที่ มาร่วมกันที่ M&G นะครับ
เสียงได้ยินนะฮะ ได้ครับได้ครับ ครับ สวัสดีครับได้ยินแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวขอทีมงานจูนเสียงนิดนึงฮะได้ยินไหมฮะ
เสียงเพี้ยนนิดนึงครับเสียงเพี้ยนครับ
พูดโอเคครับ สวัสดีฮะได้ยินไหมฮะ
ไม่ได้ยินแล้วตอบได้
ฮัลโหล อะไรนะฮะ เสียงมันแตก
เอาแล้วนี่มันเสียงไง ฮัลโหลเออ เดี๋ยวละ
อ่ะโอเคฮะเสียงอาจจะแตกนิดนึงครับเพราะว่าวันนี้คุณเป็นหนุ่มนะฮะ
ก็วันนี้ก็อาจจะถูกสั่นเล็กน้อยนะครับในการถ่ายรูปหรือว่าพบปะแฟนไม่ทั่วถึงก็ขอโทษแทนลิศด้วยแล้วกันนะครับที่
ฉันผิดคนเดียว
ก็อีกคนหนึ่งครับนะ
ก็วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มาพบกับทุกคนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับก็แน่นอนครับพวกเราก็มากันเยอะอีกเหมือนเดิมตามเคยนะครับก็ดีใจมากนะครับก็ รอบนี้เช่นเคยอยู่กับกิจกรรม10 คำถาม
คำถาม แม่มาก
เออ
ครับผม
10 คำถาม
เอายังไงคือให้แฟนๆถามเราหรือว่าเราถาม
เอามีสองช้อยให้เลือกนะช้อยแรกคือพวกคุณส่งคำถามมา ช้อยที่สองพวกรีบถามกันเอง อะไรนะ คำถามสอง 20 คำถาม ช้อยนี้ไม่มีช้อยนี้ไม่มี อย่างละห้า
ไหนครับว่าอย่างละห้ายกมือขึ้นครับ ไหนใครว่า พวกคุณถามเรา10 คำถามยกมือขึ้นครับ
น้อยเลย
ไหนใครให้เราถามใน10 คำถามยกมือขึ้นครับ
แล้วคนที่ไม่ยกเนี่ย เดี๋ยว คนที่ไม่ยกคุณเคยไปเลือกตั้งไหมฮะ ออกเสียงนิดนึง เด็กๆเหรอเด็กๆพี่เข้าใจเด็กๆพี่เข้าใจ แต่ว่าคนที่เกินแล้วอ่ะ นะก็
10 คำถาม
10 คำตอบ เอาไหนว่ามา
เอาไง
แล้วแต่เธอเลย
โอ้โห น่ารักกว่าเลย เอาเป็นว่าเอาถามก่อนแล้วกันถามไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะไม่ได้ถามกัน
คำถามที่หนึ่งถามว่า
วาเลนไทน์ปีนี้ลิศอยากให้อะไรกัน
วันอื่นมีตั้งเยอะไม่ถามวะ วันนี้ก็วันตรุษจีนไม่ถามวันตรุษจีน
ไม่ใช่ถามเผื่อคนทางบ้าน
วัน วาเลนไทน์วันอะไร
วันแห่งความรัก
อ้าวแล้วทำไมวันแห่งความรักต้องเอาของให้กัน
ลิศ มันไม่จำเป็นต้องแบบคนเป็นแฟนกันให้ก็ได้เว้ย คนที่เป็นเพื่อนกันน่ะมันก็ให้กันได้ คำตอบคือ
ไม่รู้คำตอบนะ ก็วันวาเลนไทน์เหรอถ้าเกิดให้ของกันได้นะครับก็อยากจะให้ whitening ของกัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ไม่เห็นด้วยนะฮะ
ทุกคนบอกว่ากันขาวผุดผ่องจริง
หนึ่งคำถามผ่านไป
มีคำถามผ่านไป นะ ต่อไปที่ถามกัน
คำถามที่สองถามว่า
ถ้าเกิดกัน
โทรบอกแล้วกัน
ว่าเป็นที่เรียนคือ ถ้า การมีมุกบางทีก็มีการแปลกบ้างนะ ไม่ได้ยินนะ ถ้าเกิดกันนะฮะ ตื่นมาพรุ่งนี้เช้า แล้ว ถ้าเกิดกันตื่น
นี่แต่งเรียงความหรือคำถาม
ถ้าเกิดกันตื่นมาพรุ่งนี้เช้าแล้วปรากฏว่า ถ้าเกิดการตื่นมาพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน กันขาว ไม่ใช่ขาวธรรมดานะขาวมากด้วย ขาวแบบนีออน กันจะทำยังไง กันจะรู้สึกยังไงจะโทรบอกใครคนแรกหรือเปล่า
กันจะเอา whitening ลิสซื้อให้ปลาหัวลิส
การรู้สึกไหมว่าเรากำลังโดนยุให้แต่ง เรากำลัง เหมือนโดนใส่นวมให้ต่อยหน้าตัวเองอะครับ
อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นอะไรของคุณไม่เก็ตเลย เนาะ
อ่ะครับผม คำถามที่ 3 ครับ
อ่ะคำที่สามถามว่า
เอาเรื่องละครมาดีกว่า ในละคร เมื่อกี้เรื่องอะไรวะ ลำซิ่ง ซิงเกอร์ ลิศชอบ
ง่ายไปคำถามง่ายไป ได้ ถามได้
ลิศชอบใครเพราะอะไร ทำไมถึงชอบ
เดี๋ยวอันนี้คำถามทำไม่ได้ถามสมัครงานเนี่ยนะ
แล้วแต่จะคิด อ่ะชอบใครทำไมเพราะอะไรถึงชอบ
คำตอบที่หนึ่งชอบใคร ชอบพี่โอปอ ทำไมใช่ไหม
อันนี้พี่โอปอแล้วไม่ใช่กันแล้ว
ไม่ทำไมเพราะว่าเขาแสดงดีตลกนะเมื่อกี้เนาะตลกใช่ไหมฮะชอบมากที่สุดก็คือฉากที่ หันหลังไปแล้วก็
ซึ่งวันนี้ จะทำให้ดู
สติยังอยู่ครบยังไม่ปัญญาอ่อน ยังโอเคอยู่นะฮะชอบพี่โอปอเพราะว่าแสดงดีน่ารักนะครับตลกนะฮะ
ครับผมครับ
คำถามหมดยังเอ้ยมันคิดโกงนี่แบบถามคำเดียวสามอันอ่ะ ว่าช่วยตอบด้วย
เออครบแล้วครบแล้ว ขอเสียงปรบมือให้คำตอบหน่อยครับ
คำถามที่สี่
ครับ
ถามว่า อ๋อตัวเอง
มึนไหมเนี่ย
ยังไง คำถามฮะ คำถามที่สี่ถามว่าเอาจากละครเวทีเรื่องนี้แล้วกันนะครับ
ครับ
จากเรื่อง
ลัง สิ
ลำซิ่งซิงเกอร์ ลำซิ่งซิงเกอร์นะครับ
ครับ
ถามว่ากัน
ผมไม่ได้เล่นครับ
รู้แล้วว่าไม่ได้เล่นถามว่า กัน ชอบใคร ถามว่ากัน ชอบเสื้อของใคร เอางี้ดีกว่าถามว่ากันชอบประโยคเด็ดประโยคไหนในเรื่องและก็ทำท่าประกอบด้วย ชอบประโยคเด็ดประโยคไหนและทำท่าประกอบ
แป๊บนึง
เดี๋ยวให้คิดดูหรือเปล่า
ดูอยู่ อะไรนะ น่าอับอายคุณมาก
ไม่น่าอายกันคิดว่าการคนพบแล้วคือการเล่นเป็นคนปัญญาอ่อนได้
พอแล้ว
ได้นะ
ครับ
พี่โอปอไม่ว่างนะกันมาคนเดียว
พรุ่งนี้จบแล้วเรื่องตอนสุดท้าย
อ๋อได้ คำถามต่อไป
เราไปถามว่า
เกี่ยวกับอะไรดี
เกี่ยวกับ
นานไป
งานบวชพี่โน่ ชอบ ถามว่าลิฟ ไปกี่โมงกี่นาที
การที่ไปไม่ต้องมีเลิกได้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แฟนจะไปรอเผื่อแฟนจะไปรอเอาใหม่เหรอ
นะ มันไปช่วงเวลาแบบ
ลิศไม่เคารพสิทธิการถามของกันเลย
การก็ต้องเคารพในการตอบของลิศด้วย ถ้าเกิดสมมติว่า ลิศบอกว่าลิศจะไปประมาณ 10 โมงอย่างเงี้ยถ้าเกิดลิศเกิดไป 9:45 มาอ้าวลิศช่วยดิลิศตอบ
เอาเปลี่ยน
นี่การไม่คิดนะการไม่คิด
ไม่เป็นไร
ถามใหม่
เอาใหม่ครับถามว่า คู่กรรมกันเล่นเป็นใคร ก็ถูกไหม ก็ตอบก็ถูกไหม ไม่บอก
เดี๋ยว อย่าว่าอย่างนี้นะ ยังไม่เคยเปิดดูเลย ไม่มันอยู่ช่วงสอบพอดีไงแล้วสอบที่กรุงเทพก็เลยไม่ได้ดูเปิดไปตอนนึงเห็นหน้าพี่ๆกับหน้าหนูนาแค่นั้นแหละ แล้วก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
ไอ้ไม่มีเรื่องกล้วย
ไม่มีต้นกล้วยเหรอ ทำไมเรียกเรื่องไม่ล่ะ
คือ
เดี๋ยว
ลิดไม่ได้เลยตะกี้เนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดู YouTube ซูมดูแต่หน้ากันเลย
เอามีคำถามอะไรหรือเปล่า
เก้าอี้มันหมุนจังเลย
คำถามที่ห้าแล้ว คำถามที่ห้า
คำถามที่ 6
มาคำถามที่หกคนดูถามไหมครับแฟนคลับ
ถามไหมใครอยากถามไหม
ถามครับ
ครับ การไปเมืองนอกเมืองนา
พี่ก็ได้
ไม่ได้ขยี้ การไปเมืองนอกเมืองนาเนี่ยเราต้องซื้อของมาฝากหรือเปล่า
คือ อย่างนี้ คือการทราบคิวของลิศมาว่าลิศต้องติดสอบครับแล้วก็
แล้วติดต่อรับของไม่ได้หรอ
คือใจกันอยากซื้อ
ที่อยู่มีไหมส่งที่อยู่
กันอยาก
EMS มีไหม
อาหารหรือว่า เบอร์เกอร์มาฝากลิศไง เพราะว่าที่นู่นอ่ะเขาขึ้นชื่อเรื่องเบอร์เกอร์
ซื้อเบอร์เกอร์
ก็เลยกลัวว่าหมดอายุก่อน
ที่นี่ก็มีไม่ต้องซื้อ
ลิศ อร่อยกว่า
จริงไหม
จริงไหม ครับก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ทันลิศสอบครับก็เลยกลัวจะบูดก่อนเลยก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรมาให้ลิศครับ
มันเป็นคำแก้ตัวของคนที่แบบชอบแก้ตัวนะ
ลิศแล้ว whitening อ่ะ จริงไหม
อยากได้ไหมล่ะ อยากได้ไม่ได้ได้ก็อยากได้ก็ซื้อให้ก็
อ้าววาเลนไทน์ไม่เห็นไว้ที่นิ่งนะ
เห็นเพื่อนถามก็ดีใจ เออ
อ้าวขนาดที่7ครับขนาดที่7
มีไหมฮะ
มีไหมครับ
คำถามที่7กันซื้อเฟอร์บี้กี่ตัว
ผมว่าเปลี่ยนคำถาม ผมเปลี่ยนคำถามได้ไหมครับมีสิทธิ์เปลี่ยนคำถาม
อะไรนะ
คือเฟอร์บี้ซื้อมาหลายตัวครับซื้อมาหลายตัวแล้วก็คือไม่เหมาะกับลิฟครับ
กติกาของเราคือ
ลิฟต้องเป็นบาร์บี้
งั้นกันก็คงเล่นพวก ตุ๊กตาไขลาน ตามงานวัดอะไรเงี้ย
ผมว่ามันเริ่มไม่ดีแล้วแหละ เปลี่ยนคำถามดีกว่า
เป็นคำถามเป็นคำถาม
คำถามที่7ใหม่
7ครับ มีใครถามไหมฮะ ขอบคุณครับ
มีไหมครับ
นะ ด้านนี้ด้านนี้ เดี๋ยวทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนนะครับ ร้องเพลงคู่
อย่าเลยครับ
นะครับ
เอาเต้นดิเต้น เต้นเต้นเลย
คุณขึ้นเออ ถามว่าลิ้นเกิดทันไหมเนี่ย ฮะ
ทำไม
อะไรนะ
ไม่เราจำได้
อ๋อจำได้
ร้องแหม ร้องไงครับ
มาดูครับ
อยากให้ดูเป็นการรบกวนก็เลยชวนเธอมารักกัน ใจเธอมา เอามาลิ้นแล้วลิ้นแล้ว ไม่ดูเป็นการรบกวน ใจเธอมานะ ครับ
เอาลิ้นร้องเมโลดี้กันร้องแรป
หากไม่ดูเป็นการรบกวน
สาบานได้ว่าเด็กเพลงแรปนี้
ไม่รู้เนื้อไง
พอแล้วร้องไม่เป็นบางที ร้องเป็นแต่เพลงนักร้องคนหนึ่ง
8กันหน่อยที่8
นั่นนี่ครับ
พูดอะไรได้เกี่ยวกับ featuring night แบบชวนให้อยากไป
อ๋อ
ทำไงก็ได้ให้อยากไปเพราะตอนนี้ยังไม่อยากไป
เอางี้ ใครยังไม่มีบัตรยกมือเลยใครไม่บัตร ไม่มีตังค์ กัน แฟนไม่มีตังค์ ไม่ซื้อบัตรให้แฟนไป การออกเงินดิ
เอาเปาพี่เหรอ
อ่ะก็ featuring night มีอะไรบ้าง
แน่นอนครับ
เราสองคนเราก่อน
จริงๆแล้วแค่เราสองคนก็จบไปแล้ว
หมายความว่าไงเหรอคือ
คือ
เราไม่คนเดินหนีเลย
นอกจากเราแล้วมีใครอีก
นอกจากเรา
นอกจากผมกับลิศแล้วนะครับก็จะมี
แฟน
พี่ฮั่น
โดม พี่แก้มนิวจิ๋ว
แล้วก็ พี่เกล
พี่เกล
พล
พี่ลูลา
พี่
ป๊อปพี่ป๊อป
ซึ่งลิศ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะรู้แล้วแล้วมาถาม
อ๋อคือช่วยบิ้วอ๋อที่อยากไปมากขึ้น
ก็บอกไปสิว่าเราจะทำรายการบนเวที Featuring
ได้ On the beach ซึ่งแน่นอนว่าการกับลิศเนี่ย
กลับมาเด้อเขาเป็นอเมริกามา
ซึ่งแน่นอนว่าการกับลิศเนี่ย
เด็ด
มาก
จะเป็นคู่ที่มันมากจริง
มาก
ครับ
ดังสุภาษิตที่ว่า
น้ำพึ่งเรือ
เสือพุ่งตาย กำลังเน่าเลยอย่างนี้เลย ลิศได้อยู่ลิศได้อยู่
ได้
คำถามที่9ครับ
ครับคำถามที่9ครับ
อยากไปยังครับยังเหมือนเดิม ซื้อบัตรแล้ว
ซื้อบัตรแล้วซื้อบัตรแล้ว
ลิศ
อะไร
ครับ
เพลงอะไรนะฮะ
เพลงที่ลิศจะออก
ออกไปไหน เพลงที่คอนเสิร์ตใช่ไหมฮะ
เอาแค่เสียงดีกว่าเสียงเราคอรัสกัน อะไรก็ได้อะไรก็ได้
มารู้สึกว่าเพลงอะไร
เอาแค่พยางค์เดียวเลยเอาเพราะว่ารักยาวๆ ไปยังหนึ่งสองสาม คือลิศไม่ให้ความร่วมมือกันสักอย่าง
ไม่ใช่คือ featuring night มันยังไม่ได้ซ้อมกันครับ
ลิศก็เหนื่อยมาก ครับ
มันจะซ้อมกันพรุ่งนี้
ไม่พร้อมกัน
ผมก็เลยพี่ก็เลยยังงงๆอยู่ว่ามีอะไรบ้างนะฮะแต่การมีซ้อมไปบ้างแล้วใช่ครับเพราะว่าพี่เพิ่งได้คิวขึ้นมาเมื่อ2
ลิศอยากให้เรา มาบ้างแล้วครับ
อาทิตย์ใช่แต่ว่ามันแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับคิดว่า นะครับ คิดว่าจะมี part แบบว่าให้ปะทะคารมกันกับหลายคนสนุกสนานแน่นอนนะครับน่าดูน่าดูนะครับเสร็จแล้ววิ่งลงทะเลต่อได้ว่ายน้ำต่อข้างเรือยอชต์นะฮะ
ใช่ครับผม เยี่ยมเลยครับ คำถาม
8 9
ที่9นะครับ
คำถามที่9
พี่ผมว่าคุณจะไปแจมพี่ลูกน้องไหม
พี่ปอครับเขาถามว่าปิดเทอมนี้นี่จะไปแจมพี่ลูกน้องไหม
อยากไปเปล่า
ก็นะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าทีมงานก็ติดต่อมาหลายครั้งแต่ก็เล่นตัวอยู่ตอนนี้ ครับ ไปอะไรนะ ไม่เดี๋ยวต้องรอลุ้นการปิดเทอมนี้นะจ๊ะฉันจะไม่ทำให้เธอเหงาแน่นอนจ้ะ นะ อ่ะ
คำถามสุดท้ายครับผม
The last one question ครับเชิญครับคุณเนสนัท
ว่า
โอ้ โอ้ลายประสาท เป็นการบวชของนักร้อง
สารพระเถอะ
พระอาจจะประสานเสียงคีย์เสียง ไม่ใช่เขามีพิธีบวชเขาก็บวชด้วยกันนะฮะ นะก็ไปช่วยอะไร
ครับ แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะเป็นพี่ชายสุดที่รักของเรานะครับก็
ในงาน ครับอย่างกันก็เตรียมไปเป็นภาระของงานนะครับ
ส่วนฤทธิ์เนี่ย
ครับ
มันเป็นยิ่งกว่าภาระอีกครับ
ไปช่วยกันนะครับเพราะว่า
ฤทธิ์จะทำหน้าที่อะไรนะ
กวาดลานวัดให้เลย
ครับ
อะไรฮะ ลิ้นไปหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวขอลาเรียนให้ได้ก่อนถ้าลาได้ ครับเพราะวันจันทร์มี
เฮ้ยสอบแล้วนี่
สอบแล้ว
สอบแล้วทำได้ปะ
ทำได้ดิโอ้การคำถามนี้ไม่น่าถามเลย ตอนสอบแทบจะหลับตาตอบเลย
คือง่ายมาก
ไม่จำไม่ได้
โอเค
นะ
10 คำถามครับผมเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับก็วันนี้รู้สึกดีใจมากๆที่ทั้งแฟนคลับกันและก็แฟนคลับที่ได้มา พบปะสังสรรค์กัน ครับก็จริงๆแล้วเนี่ย คือวันนี้ครับ งานมันเหมือนว่าสิ่งที่ว่างานเลี้ยง
ย่อมมีวันเลิกเลี้ยง
ครับผมเลิกลาครับเลิกลานะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงที่ทำให้วันนี้นะครับพวกเราได้ ทั้งได้สนุกกับละครนะครับแล้วก็ได้มีความสุขกับแฟนที่เราได้มาพบกันในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้านะ